ถ้าในกรณีที่ทายาทเนี่ยมีการไปประนีประนอมยอมความหรือมีการไปตกลงว่าจะชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกฎหมายรอบตัวกับทนายวสวัตติ์จากประเด็นหัวข้อกฎหมายในวันนี้นะครับที่ผมเองเนี่ยได้นำมาทำเป็นคลิปในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ หนี้มรดกนะครับว่าถ้าสมมุติเจ้ามรดกไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีหนี้สินต่างๆเกิดขึ้นตัวเจ้าหนี้เนี่ย จะทำการฟ้องใครนะครับแล้วก็บุคคลที่ได้รับมรดกมาเนี่ยจะต้องรับผิดชอบเพียงไหนนะครับแล้วก็ถ้าไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความ รับผิดจะชำระหนี้ให้กับตัวเจ้าหนี้ของเจ้ามรดกด้วยเนี่ย จะบังคับได้ตามกฎหมายได้อย่างไรหรือไม่นะครับซึ่งวันนี้ผมเองก็จะมาสรุปให้ฟังดังนี้นะครับ ตามกฎหมายนะครับในเรื่องของการที่เป็นหนี้นะครับบุคคลที่จะถูกฟ้องเป็นคดีได้บุคคลนั้นจะต้องเป็นลูกหนี้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้ตามสัญญาจะซื้อจะขายตามสัญญาเงินกู้ตามสัญญาการเช่าซื้อรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับจะต้องเกิดหนี้ก่อนนะครับแล้วผิดนัดถึงจะถูกฟ้องได้แต่จะมีบางกรณีนะครับที่ตัว ที่ถูกฟ้องต่อศาลเป็นจำเลยต่อศาลเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นลูกหนี้ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคดีที่เจ้ามรดกนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่เสียชีวิต แล้วก็มีหนี้ที่เกิดขึ้นไม่ได้ชำระให้กับตัวเจ้าหนี้เขานะครับในทางกฎหมายเนี่ยตัวเจ้าหนี้สามารถที่จะทำการสืบหาทายาทของเจ้ามรดกได้ว่ามีทายาทเป็นใครบ้างแล้วก็จะทำการฟ้องทายาทคนนั้นนะครับเข้ามาในคดีนะครับมีการฟ้องให้เป็นจำเลยนะครับในฐานะทายาทโดยธรรมของ เจ้ามรดกนะครับในกรณีที่เจ้าหนี้เขามีการสืบหาทายาทได้แล้วนะครับเขาก็จะมีการฟ้องทายาทเข้ามาในคดีนะครับแล้วก็ถ้าในกรณีที่ทายาทเนี่ยมีการไปประนีประนอมยอมความหรือมีการไปตกลงว่าจะชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้นะครับ โดยไม่ได้มีการระบุไว้ว่า จะมีการรับผิด ชำระหนี้ให้กับตัวเจ้าหนี้เนี่ยในฐานะทายาทโดยธรรม ของเจ้ามรดกนะครับ ตัวเจ้าหนี้จะทำการอายัดหรือยึดทรัพย์สินของลูกหนี้เนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับ จะสามารถทำการยึดอายัดทรัพย์สินได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งในตามกฎหมายแล้วนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งหกศูนย์หนึ่งมีการระบุไว้ว่าทายาทนะครับจะรับผิดในหนี้ของเจ้ามรดกเนี่ยไม่เกินทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตนนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้าเจ้ามรดกนะครับมีหนี้อยู่สองล้านแล้วก็มีที่ดินนะครับราคาประเมินอยู่ที่หนึ่งล้านบาท นะครับทรัพย์มรดกนะครับโดยปกติแล้วถ้าไม่ได้จำหน่ายโดยพินัยกรรมนะครับก็จะตกทอดสู่ทายาทนะครับ ที่ดินหนึ่งล้านบาทจะตกทอดสู่ทายาทแล้วก็ตัวทายาทเนี่ยจะรับผิดในหนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือไม่เกินทรัพย์มรดกก็คือไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับแม้ตัวเจ้ามรดกเนี่ยจะมีหนี้อยู่สองล้านบาทก็ตามนะครับ แต่ประเด็นหัวข้อในวันนี้นะครับถ้ามีการถูกฟ้องเป็นคดีมาแล้วตัวทายาทเนี่ยดันเผลอลืมนะครับหรือไม่รู้ข้อกฎหมายเนี่ยมีการไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับโดยไม่ได้ระบุไว้ว่ากระทำแทนในฐานะทายาทของเจ้ามรดกนะครับว่าจะรับผิดชอบในหนี้ต่างๆทั้งหมดเลยนะครับอาจจะถูกฟ้องมาอยู่ที่สองล้านนะครับแล้วก็ทรัพย์มรดกได้รับมาหนึ่งล้านบาทแต่ไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความว่าจะรับผิดสองล้านเลยนะครับ ตัวเจ้าหนี้เนี่ยจะสามารถทำการ ยึดอายัดทรัพย์สินของลูกหนี้เนี่ยได้ ทั้งหมดสองล้านเลยหรือเปล่านะครับก็ต้องกลับมาในข้อกฎหมายเลยนะครับก็คือว่า แม้ตัวลูกหนี้นะครับจะมีการไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความไว้ก็ตามนะครับโดยไม่ได้ระบุไว้ว่ากระทำในฐานะทายาทนะครับ ตัวเจ้าหนี้ก็สามารถที่จะทำการ ยึดทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับที่ได้รับทรัพย์มรดกมาไม่เกินหนึ่งล้านบาทเท่านั้นนะครับตัวเจ้าหนี้จะไปทำการยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ ในส่วนอื่นเนี่ยไม่ได้นะครับซึ่งจะขัดกับหลักกฎหมายนะครับก็จะเป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสี่แปดเก้าทับสองห้าห้าเก้า นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นคำพิพากษาไว้ให้ทางท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูรายละเอียดกันนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับตัวทายาทเนี่ยจะรับผิดในหนี้ของเจ้ามรดกเนี่ยไม่เกินทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตนนะครับในส่วนที่เกินจากนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะทำการยึดอายัดทรัพย์สินของตัวทายาทเพิ่มเติมได้อีกนะครับก็หวังว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทางท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่อง YouTube ของผมหากทางท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ